สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนทุกท่าน ท่านสามารถไปติดตามรับชมข่าวสารต่างๆจากทางเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท การเมืองชุมชน ดอท คอม ทาง Facebook Fanpage การเมืองชุมชน และทาง YouTube หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน Channel นายปราโมทย์ ทองกุญชร ผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน และนายกสมาคมสื่อมวลชนส่งเสริมพระพุทธศาสนาและสังคม ทีมข่าวการเมืองชุมชน ผมไพจิตร เดชะฤกษ์ดำเนินรายการ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกวันนี้ สมาคมสื่อมวลชนส่งเสริมพระพุทธศาสนาและสังคมร่วมกับสมาพันธ์สื่อมวลชนและช่างภาพเพื่อประเทศชาติ จะมีพิธีประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ และมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้ประกอบคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและสังคม โดยมีพลเอกเชษฐาฐานะจาโรอดีตผู้บัญชาการทหารบก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณ ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ณ ห้อง เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ถนนกำแพงเพชร หก แขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ท่านสามารถติดต่อสอบถามประชาสัมพันธ์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง ข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวจังหวัดนนทบุรีครับ ยกระดับมาตรฐานสากลให้กับบุคลากรการท่องเที่ยวและอาชีพนวดแผนไทยสู่มาตรฐานสากล วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม พระนั่งเกล้าชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นางสาวปานิสรา กาญจนจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานแถลงข่าวเปิดโครงการยกระดับมาตรฐานสมรรถนะบุคลากร ด้านการท่องเที่ยวอาเซียน และมาตรฐานระดับสากลของจังหวัดนนทบุรี พัฒนานวดแผนไทยนนทบุรีสู่มาตรฐาน เพื่อยกระดับบริการด้านการท่องเที่ยว ให้มีมาตรฐานรองรับการท่องเที่ยวคุณภาพสูง และเพื่อยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานให้เกิดวิธีการสร้างพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างยั่งยืนตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาที่สองโดยมุ่งเน้นการพัฒนาสำคัญให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวคุณภาพอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพการพักผ่อนที่ยั่งยืนและการสร้างสมดุลในชีวิตการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเช่นการนวดแผนไทยการอบสมุนไพรสปาเพื่อสุขภาพสุคนธบำบัดและวารีบำบัดโดยจังหวัดนนทบุรีตั้งเป้ายกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านนวดแผนไทยสู่ระดับมาตรฐานสากล จบข่าวประยงวิไลรายงานจากจังหวัดนนทบุรีผมไพจิตร เดชะฤกษ์อ่านสวัสดีครับ
Audio Jungle.